สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปทัวร์
ห้องสมุดประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
มีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
โดยทุกครั้งก่อนจะเข้าห้องสมุดเราจะต้องสแกน QR code ประจำตัวเพื่อเข้าใช้งาน โดยสามารถสร้าง QR code ได้จากตู้ข้างๆ ได้เลยค่ะ
ชั้น 1 จะเป็นสถานที่พักผ่อน ซึ่งมีบอร์ดเกมให้เลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะมาคนเดียว เป็นคู่ หรือเป็นกลุ่มเพื่อน สามารถมาผ่อนคลายกันได้ที่ชั้นนี้เลยค่ะ
ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะไว้สำหรับอ่านหนังสือเงียบๆ มีหนังสือมากมายหลายประเภท สามารถอ่านได้ทั้งที่ห้องสมุด และมีบริการยืมคืนหนังสือกับเจ้าหน้าที่ได้ที่ชั้นนี้ หรือเครื่องยืมหนังสืออัตโนมัติที่ชั้น 1
และยังมีอีกหลายชั้นให้ทุกคนได้ไปเลือกอ่านหนังสือตามความต้องการ สามารถเลือกอ่านได้ตามชั้นต่างๆ ที่แยกหมวดหมู่ไว้ หรือถ้าหากหาหนังสือไม่เจอ สามารถมาค้นหาตำแหน่งหนังสือได้ที่คอมพิวเตอร์ตามจุดต่างๆ ของแต่ละชั้นนั้นๆ ได้เลยค่ะ
ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่เรายังไม่ได้พูดถึง หากใครสนใจหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถมาใช้บริการห้องสมุดมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มากันเยอะๆ นะคะ